เราพอจะกล่าวได้ไหมครับว่ามนุษย์เราเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าอยู่ได้แล้วก็พัฒนาขึ้นด้วยการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางร่างกายการพูดหรือการสื่อสารต่างๆนะครับเพื่อให้เข้าใจวัตถุประสงค์แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ คนเราส่วนใหญ่นะครับอาจจะเคยชินกับ ลักษณะของการพูดกับคนอื่นนะครับ เราจึงมักเห็นว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดเยอะมากกว่าฟัง นะครับอันนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของทางผู้เขียนเขานะครับหลายๆคนนะครับก็อยากจะพูดให้คนอื่นยอมรับนะครับรับฟังแล้วก็ ถ้าบุคคลที่ฟังเราเราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะเป็นที่ยอมรับเราจะมีความสุขนะครับเราพูดร้องขออะไรได้ผลลัพธ์เราก็จะยิ่งมีความสุขนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการสื่อสารกับบุคคลพิเศษนะครับที่แท้จริงของคุณ บุคคลนั้นที่สามารถจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากที่สุดนะครับถ้าคุณพูดดีกับเขา เป็นบุคคลที่จริงใจซื่อสัตย์แล้วก็รักษาผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของคุณโดยไม่มีข้อแม้นะครับแล้วก็ เป็นคนที่ เราเองเนี่ยรู้จักนะครับแต่ว่าเราไม่เคยสื่อสารกับเขาเลย นะครับนั่นก็คือบุคคลดังกล่าวนั่นก็คือตัวของคุณเองนั่นเองก็คือคือตัวของเราเองนั่นเองครับ เป็นบุคคลที่รักคุณที่สุดจะอยู่ด้วยคุณกับคุณมาตลอดแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อคุณ นะครับถ้าจะว่าเป็นทาสรับใช้ก็เป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์เลยทีเดียวนะครับ แต่เราว่าเราพูดคุยกับตัวเราเองเนี่ย แทบจะไม่เคยเลยหรือว่าน้อยมากนะครับหรือในลักษณะที่บ่นหรือตำหนิซิมากกว่านะครับ แต่หลายหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าบทความที่ต้องการจะสื่ออะไรเหมือนกับบทความที่พยายามพูดบวกทั่วไปหรือไม่ก็ เคยทำกันมาหลายๆครั้งแล้วแต่ก็ไม่เห็นความสำเร็จนะครับวันนี้ก็คือการที่จะต้องการที่จะนำเสนอเทคนิคเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองแบบง่ายๆนะครับตามหลักของนักจิตวิทยาก็คือการพูดกับตัวเองหรือการ positive self talk นะครับซึ่ง คนส่วนใหญ่มีเวลามากมายในการพูดและใส่ใจคนอื่นแต่ว่ามีเวลาที่จะพูดแล้วก็ ใส่ใจตนเองเนี่ยน้อยมากนะครับ ทำให้เราไม่รู้จักการพูดชื่นชมตัวเราเองนั่นเองนะครับจิตใต้สำนึกของเราก็เลยขัดแย้ง ทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับ เขาก็คือไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือนำความหวังไปไว้กับคนอื่นมากจนเกินไป ดังนั้นวันนี้นะครับเป็นผลลัพธ์ที่ หากเพื่อผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงซิใหม่นะครับ ถ้าคุณเองเป็นเช่นนั้น คุณก็อยากจะผมก็อยากจะลองให้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับก็คือการพูดกับตัวเองเชิงบวกไปให้เป็นที่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นที่ยอมรับกับทั่วโลกนะครับว่าใช้ได้จริงนำมาปรับใช้นะครับเพื่อพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเองนะครับความสำคัญของมันก็คือว่าตัวเรานะครับคือสินทรัพย์คือทรัพยากรที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเรา คุณลงทุนให้กับตัวเราเองก็คือการลงทุนกับอนาคตอย่างแท้จริงหากเราละเลยตัวเองนะครับย่อมทำให้คนอื่นเนี่ยหันมาสนใจหรือใส่ใจตามที่คุณหรือปรารถนาเนี่ยมันก็ยากยากขึ้นนะครับข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากนักวิทยาจากโดยทั่วไปเลยนะครับถ้าบุคคลใดสามารถรักตัวเองได้ดีเพียงพอผ่านการดูแลเอาใจใส่เติบโตการคิดจิตใจแล้วก็ด้วยการรักตัวเองที่ดีแล้วแล้วก็นะครับก็ เขาเหล่านั้นนะครับก็สามารถที่จะมอบความรักให้คนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับว่าถ้ารักตัวเองไม่ได้คุณก็จะรักคนอื่นได้ไม่ได้เช่นกันนะครับการรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าการตามใจตัวเองแล้วก็การเอ่อ เอ่อเท่านั้นนะครับ แต่แต่การรักตัวเองก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองให้ตัวเองท้าทายได้ความสามารถผ่านการเติบโตในรูปแบบของการเรียนรู้ได้แข่งขันได้ชื่นชมความสำเร็จเป็นยอมรับพ่ายแพ้เป็นแล้วก็คงรักที่จะอยู่ในการเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มศักยภาพนะครับ การพูดกับตัวเองก็คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะเติมพลังงานด้านบวกด้านความรักให้คุณมีความเชื่อมั่นกับตัวคุณเองแล้วก็คุณพูดกับตัวเองอย่างไรนะครับ แบบทดสอบที่ จะทดสอบคุณว่าถูกต้องหรือไม่นะครับคุณเองอาจจะต้องพูดกับตัวเอง แบบไม่รู้ตัวอยู่แล้วโดยทั่วไปเพราะว่าปากกับหูของเราเนี่ยใกล้กันมากที่สุด นะครับ ถ้าคุณใช้พูด คุณพูดเชิงตำหนิวิจารณ์ไม่สร้างสรรค์พูดติดลบ หรือว่าเป็นการต่อว่าสถานการณ์หรือสิ่งอื่นๆเลยเนี่ยคนที่ได้ยินคนแรกคือตัวคุณเองนั่นเอง ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงมีลักษณะการพูดแบบใดนะครับ พูดวิจารณ์สิ่งแวดล้อมรอบตัวคนที่เกี่ยวข้องดูเหมือนอะไรจะเป็นข้อตำหนิสำหรับคุณแต่ถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับลองถามคนอื่นว่าคุณชอบวิจารณ์หรือชอบชม คุณเคยโดนใครว่าหรือเปล่าเป็นคนชอบวิจารณ์ไหม หรือว่าถ้าใช่ก็แน่นอนว่าคุณมีพฤติกรรมอย่างนี้โดยไม่รู้ตัว นะครับไม่เป็นไรการพูดเชิงลบกับตัวเองเนี่ยนะครับ เช่นฉันมันไม่ดีฉันไม่เก่งพอฉันไม่มีความสามารถคำพูดเหล่านี้อาจจะดูเหมือนถ่อมตนแต่ถ้าว่าคุณพูดมากๆขึ้นเนี่ยมันจะลงระดับจิตใต้สำนึกของคุณแล้วกลายเป็นความจริงที่คุณยอมรับโดยไม่รู้ตัว นะครับการบ่นก็คือการพูดในลักษณะย้ำคิดย้ำทำให้กับคนตัวเองหรือคนรอบตัวโดยไม่สามารถหาวิธีแก้ไขอย่างจริงจังเข้ามานะครับทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ทั้งต่อที่คนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่บ่นเก่งก็คนมักจะเป็นคนที่ชอบถอนหายใจทำ หน้าหรือสายตาที่เหนื่อยนะครับพูดจาด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับในปัจจุบันนะครับคนทำงานรุ่นใหม่หรือเรียกว่าเจนมีเนี่ยมักจะใช้คำพูดที่แรงบ่งบอกถึงความจริงใจซึ่งเป็นค่านิยมในกลุ่มนะครับโดยที่เขาปรารถนาความเข้าใจว่าถ้าใช้การถ้อยคำแรงๆแล้วเนี่ยเป็นการทำให้จิตใต้สำนึกเกิดการนับถือตัวเองต่ำลง นะครับโดยไม่รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้น ขณะที่ผู้ทำงานรุ่นใหญ่บางคนใช้คำพูดลักษณะนี้พูดจาแรงผ่านการ แสดงออกนะครับผ่านการพูดและวิจารณ์คนอื่นแบบไม่สนใจว่าเขาจะรู้สึกยังไง โดยอ้างเกี่ยวข้องเพียงว่าจริงใจโดยลืมไปว่า ความจริงใจเป็นสิ่งที่ไม่ต้องพิสูจน์เพราะเป็นสิ่งที่เห็นอยู่แล้ว ถ้าเราจะให้ใครเห็นความสัมพันธ์ของเรานะครับ เรา ถึงต้องทำร้ายด้วยคำพูดที่เราบอกว่าจริงใจอย่างนั้นหรือ นะครับเพียงเพราะ การพูดด้วยคำที่สุภาพถือเป็นการให้เกียรติตัวเอง และผู้อื่นด้วยนะครับ เช่น เราต้องการบอกว่างานที่เราต้องปรับปรุงนะครับ เราก็ควรพูดว่างานยังไม่ผ่านเกณฑ์ต้องนำไปปรับย่อมดีกว่าพูดว่างานที่ทำมาเป็นห่วยเป็นต้นนะครับ ทั้งสี่ลักษณะที่กล่าวมาด้านต้นแล้วไม่เป็นผลดีกับคุณในระยะยาวเพราะแสดงให้เห็นได้ว่าคุณกำลังพูดในแง่ร้ายแล้วก็ส่งยาพิษผ่านคำพูดใส่หูตัวคุณเองตลอดเวลาทำให้คุณกลายเป็นคนที่มี การนับถือตัวเองน้อยลงหรือเรียกว่า low self esteem นั่นเองนะครับ ซึ่งความคิดที่ถูกต้องนะครับควรจะต้องเริ่มต้นจากประโยคที่ ดีต่อตัวคุณ คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นเจ้าของศักยภาพเจ้าของทรัพยากรที่มีความสามารถที่ยังใช้ไม่หมดนะครับไม่ว่าคุณจะบรรลุผลสำเร็จในด้านใดมาก่อนหรือไม่ในชีวิตจนถึงทุกวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยถ้าคุณสามารถจะใช้ความสามารถที่แท้จริงของคุณโดยไม่มีขีดจำกัดแล้วก็ คุณสามารถสร้างให้ใหม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้นะครับ มนุษย์เราสามารถโปรแกรมตัวเองใหม่ได้นะครับในจำนวนสัตว์โลกของเราทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะมนุษย์เราเนี่ยแหละครับสามารถเปลี่ยนทิศทางเดินของชีวิตได้คุณเองก็เช่นกันสามารถตัดสินใจได้ตอนนี้เลยนะครับที่จะเข้าควบคุมแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับตัวเองได้อย่างสิ้นเชิงโดยเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นบุคคลที่ดีที่สุดที่สามารถจินตนาการได้ ปลดเบรกจิตใต้สำนึกของคุณนะครับด้วยความกลัวความล้มเหลวการปฏิเสธแล้วก็การสร้างแนวคิดที่คุณทำได้โดยที่คุณเริ่มจากตัวคุณโดยที่คุณเริ่มต้นจากการพูดดีๆนะครับก็คือการสื่อสารจากภายในของเรานี่เองนะครับเพื่อให้เกิดส่งผลไปยังจิตใต้สำนึกของคุณแล้วก็สามารถสร้างแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับตัวเองได้ ส่งเสริมให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจให้คุณเติบโตแข็งแรงขึ้นด้วยคำพูดที่เป็นลักษณะเชิงบวกนะครับสามารถปลดล็อกศักยภาพแล้วก็เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองอย่างถูกต้องนะครับ และสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ด้วยการควบคุมผ่าน แนวความคิดของคุณผ่านการเขาเรียกว่า พูดกับตัวเองอย่าง self-talk ในด้านดีนะครับเป็นการว่าวางรากฐานนิสัยที่จะทำให้เกิดขึ้นเป็นให้คุณบรรลุศักยภาพของตัวเองได้อย่างโดดเด่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีประโยคแนะนำสำหรับการพูดตัวเองแบบดึงศักยภาพนะครับ เช่นคำว่าฉันรักตัวเองนะครับเป็นประโยคพื้นฐานที่คุณเริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะครับ รักตัวเองนะครับด้วยพูดด้วยทุกวันด้วยความมั่นใจนะครับฉันรักงานของฉันฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันทำได้และฉันทำได้ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ฉันเป็นคนเก่งฉันมีความสามารถ นะครับฉันรักการเรียนรู้และก็รักการพัฒนาตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันรักและให้เกียรติผู้อื่น นะครับฉันรักชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับการได้เรียนรู้ฉันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครฉันคือฉันที่ฉันภูมิใจ นะครับ แล้วก็ฉันอารมณ์ดีฉันมีความสุข ฉันต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับฉันต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคุณสามารถที่จะเติมในสิ่งที่เป็นตัวคุณได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมเข้าไปในลักษณะที่ที่คุณจะต้อง self-talk กับตัวเองนะครับผ่านหน้ากระจกนะครับ ว่า ด้วยคำว่าขอบคุณนะครับที่เธอก็คือตัวฉันเองเนี่ยอยู่เคียงข้างฉันมาตลอดนะครับที่ให้กำลังใจฉันที่ทำหลายๆอย่างเพื่อฉัน นะครับฉันขอโทษ นะครับที่ปล่อยปละละเลยที่ไม่ได้ดูแลเธอให้เธอ เอ่อต้องเสียใจและฉันก็อาจจะทำเรื่องให้เธอเดือดร้อนมาตลอดนะครับ แล้วก็ฉันขออภัยให้อภัยฉันด้วยในทุกเรื่องที่ผ่านมาที่ทำให้ทั้งเธอทั้งเสียใจน้อยใจแล้วก็ไม่ได้เอาใจใส่เธอเท่าที่ควร ฉันไม่รู้มาก่อนนะครับ แล้วก็ชื่นชมตัวเราเองนะครับว่า เราเคยประสบความสำเร็จอะไรบ้างแล้วก็มี ความ สิ่งที่ต้องชื่นชมอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็ขอให้โอบกอดตัวเองนะครับสัมผัสตัวเอง ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็อบอุ่นใจ รู้สึกดีอย่างประหลาดให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่นี่ก็คือการที่ เราใช้กลไก ทางด้านหลอกสมองนะครับแล้วก็จิตใต้สำนึกเราก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถฝังอารมณ์ที่เป็นเชิงบวกเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะต้องหลับตาแล้วก็ทาบอกตัวเองว่าเวลาเรารู้สึกอย่างไรกับการที่เราพูดสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะอยากให้พูดด้วยการที่เรามีความรู้สึกที่แท้จริงนะครับแล้วก็จดจำให้ได้ว่าความรู้สึกเนี้ยถ่ายทอดออกมามันยอดเยี่ยมทรงพลังขนาดไหนนะครับมันจะอยู่กับฉันตลอดไป นะครับขอโทษให้มีความรู้สึกขอบคุณให้มีความรู้สึกแล้วก็ ให้อภัยตัวเองอย่างมีความรู้สึกนะครับชื่นชมตัวเองแล้วก็บอกรักตัวเองอย่างอย่างดีที่สุดนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ในการพูดกับตัวเองนะครับอา อาจจะเลือกไว้สักสามประโยชน์ก็ได้นะครับสำหรับ ที่เราความรู้สึกที่คล้ายๆกันคล้อยตามกันมากที่สุดนะครับเพื่อประสิทธิภาพดีเนี่ยเราควรทำทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน ติดต่อกันเพื่อว่าจะเห็นผลแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้คุณจะรู้สึกถึงความสดชื่นมองโลกในแง่บวกนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ย ทั้งทั้งเก้าข้อที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย ควรทำในลักษณะที่พูดตอนเช้านะครับในการพูดประโยคต้นในช่วงเช้าๆอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็ให้เวลาเช่นจะตั้งเวลาไว้สัก เจ็ดโมงก็ขอให้ขอให้ เจ็ดโมงทุกวันนะครับ ข้อสองก็คือการพูดหน้ากระจกนะครับการหันหน้ากระจกคือคุณสามารถมองเห็นหน้าเห็นปากคุณได้ชัดเจน นะครับพูดต่อหน้ากระจกเหมือนกับคุณพูดตัวเองอยู่ผ่านการจ้องตามองปากเหมือนกับคุณพูดให้ตัวเองได้ยินนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่ามีใครสักคนนึงอยู่แถวๆนั้นคุณไม่อยากให้เขาได้ยินขอให้มีการสั่นสะเทือนของ ลำคอของเรา เพื่อที่จะเกิดขึ้นความถี่ที่ทำให้ตัวเราได้ยินด้วยนะครับพูดในใจก็ได้แต่ขอให้ พูดให้ได้ยินให้หูตัวเองได้ยินนะครับพูดด้วยความเชื่อมั่นผ่านการคิดถึงเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับบาดเจ็บ อะไรเสียใจอะไรขอบคุณตรงไหนเราหลงลืมอะไรไปนะครับเรารักตัวเองเรารักคนอื่นไปมากมายแต่ว่าเราไม่เคยรักตัวเองอยู่เลยนะครับให้คิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือร้ายส่วนประกอบที่เป็นเราขณะนี้คือคนที่อยู่ตรงหน้ากระจกเราที่เราจะสามารถเติบโตไปกับเขาอย่างดีที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับหากคุณพูดโดยไม่มีความรู้สึกร่วมนะครับ คุณไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูดจะไม่เกิดผลใดๆย้ำนะครับถ้าคุณพูดโดยไม่มีความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกร่วมอาจจะ ไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูดจะไม่เกิดผลใดๆ นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องใส่ความรู้สึกไปกับทุกคำพูดแล้วก็เสริมการขยับกายเพื่อสอดคล้องกับ คำพูดที่ใช้นะครับ เพราะว่าสมองของเราจะได้จดจำเส้นทางของการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ จดจำของการที่เราสั่งให้จดสมองจดจำพฤติกรรมให้จิตใต้สำนึกของเราจดจำนะครับเพื่อฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึกใหม่นะครับสาเหตุที่ต้องวิเคราะห์มีเหตุการณ์ในชีวิตของคุณที่เข้ามาในแนวคิดร่วมแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นการชื่นชมตัวเองนะครับ เรากำลังมองหาด้านดีหรือด้านไม่ดีของเรากันแน่ นะครับเราใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดลองสัมผัสดูนะครับว่าการฝึกตัวเองพูดดีๆระหว่างวัน นะครับเป็นประโยคต้นผลลัพธ์แล้วก็ลองเป็นประโยคอื่นๆที่ ลองพูดกันทุกวันนะครับมันอาจจะไม่คุ้นชินเพราะว่าเรา ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะพูดในลักษณะที่ เชิง ไม่ได้พูดกับตัวเองในลักษณะที่ดีนักนะครับแต่ขอให้คิดไว้ว่าคำพูดก็เหมือนหยดน้ำครับคำพูดเหมือนหยดน้ำถ้าคุณหยดในวันละแก้วก็คือจิตใจของคุณเนี่ย วันเล็กๆหยดน้ำวันละหยดเล็กๆเล็กๆแล้ว วันหนึ่งมันก็จะเต็มแก้ว เพราะฉะนั้นในแก้วของคุณอยากให้เต็มไปด้วยน้ำดีหรือน้ำเสียในชีวิตของคุณคุณสามารถเลือกได้ เหตุผลนี้ มันคือตัวคุณนะครับ บางครั้งที่เราอาจจะพูดไปในลักษณะที่เกรงกลัวการตัดสินจากคนอื่นเพราะฉะนั้น วันนี้เราพูดคนเดียว เราต้องการผลลัพธ์เพื่อตัวเราคนเดียวนะครับลองใช้บทความนี้นะครับลองทบทวนดูกับการ self-talk ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นผลดีมากๆถ้าเรา พูดหรือสื่อสารกับตัวเองใน ในแง่ดีแล้วก็เชิงบวกแล้วนะครับเราจะเข้าใจถึงคนรอบข้างมากขึ้น นะครับแล้วก็อยากให้บทความนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ